ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราได้เดินเข้าไป
ฉลองครบ 30 ปี GMM Grammy ทั้งทีอากูไพบูลย์เลยจัดเต็มจัดหนักกับงานใหญ่ยักษ์ Grammy Wonderland โดยขนศิลปินยกตึกไม่ว่าจะเป็นเบิร์ดธงชัย คริสติน่า มาช่าใหม่นัทและอีกมากมาย ไปสร้างความสนุกแบบ 4 วันเต็มตั้งแต่วันที่ 4-7 ตุลาคม ที่ Challenger Hall เมืองทองธานีค่ะ โดยงานนี้อากูยังถือโอกาสเผยความรู้สึกหลังมีคนเห็นถึงความสามารถในการเต้นของลูกสาวสุดที่รัก อิงฟ้า ที่เป็นแดนเซอร์ในคอนเสิร์ตเจเจตรินว่ายังไม่คิดดันลูกสาวเป็นศิลปินเบอร์ใหม่ในค่ายค่ะ
ก็ชอบเต้นก็เลยตามใจเขาแล้วเล่นสนุกสนุกไม่แต่ไม่เก่งขนาดจะมาเป็นศิลปินได้
เก่ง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 พี่เก่งเก่งเก่ง
ฝากซุปตาป๋าพันปีเบิร์ดธงชัยที่แม้อายุจะผ่านหลัก 5 มาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังฮอตไม่เลิกนะคะ ถือโอกาสครบรอบ 25 ปีบนเส้นทางสายดนตรีของตัวเอง รับงานพรีเซนเตอร์ 2 ชิ้น แถมยังมีข่าวเมาส์ออกมาว่าค่าตัวไม่ธรรมดาเพราะฟันไปถึง 30 ล้านบาทแซงหน้าซุปตารุ่นหลานณเดชน์คูกิมิยะ ที่เมาส์กันว่ากว่าจะได้เงินเท่าป๋าเบิร์ดก็ต้องรับจ็อบพรีเซนเตอร์โฆษณาถึง 5 ชิ้นเลยล่ะค่ะ
อันไหนณเดชน์ไม่ว่างก็มาพี่เบิร์ดครับ
เขาบอกว่าณเดชน์ทำโฆษณา5ตัวเท่ากับพี่เบิร์ดได้ตัวหนึ่งเลย
ข่าวเลือ
ได้ไหมฮะ
เลือ
เขาบอก20-30 ล้านเลยเหรอแต่ละตัว
เลือ ช่วงนี้ชอบถ่ายแล้วครับ <laughs> สนุกดีครับค่อยค่อยทยอยมากัน
เต็มเลยป่ะคิวล็อกไว้
ไม่ถึงขนาดนั้นสวดมนต์เอาไว้นะมันมีมา
เซ็นเตอร์
ขณะที่ไม้สาวมาชาวัฒนพานิชหลังแยกตัวออกไปทำงานเพลงเองแต่สุดท้ายก็แป๊กจนต้องหวนกลับบ้านเก่า Grammy อีกครั้งพร้อมส่งอัลบั้มใหม่ Come to Me รวมทั้งยังเตรียมจัดคอนเสิร์ตใหญ่เอาใจขาแดนซ์ทั้งหลายอีกด้วยละค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเต็มงานทันก็น่าจะปีนี้ไปปลายปี แต่ว่าปลายปีก็มักจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะคะแบบคอนเสิร์ตตามที่ต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้จัดยากก็อาจจะเป็นต้นปีหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่า
ส่วนคอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นในปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้านั้นไม้สาวคนสวยเผยว่าขึ้นอยู่กับกระแสตอบรับของอัลบั้มชุดใหม่ด้วยค่ะ